สวัสดีครับวิเคราะห์ทองคำรอบ1ทุ่มนะครับก่อนตลาดอเมริกาตอนนี้เนี่ย ผมอยู่ที่ time frame H4 นะครับตอนนี้ H4 ทำ MACD เนี่ยกลับตัวนะครับ กลับตัวหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูใน time frame ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ น่าจะเป็นการพักตัวจากขาขึ้นตัวนี้นะครับ ถ้าจบเป็นลักษณะของ PA sell ตัวนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาทดสอบที่แนวรับ นี้ได้นะครับหรือไม่ก็ประมาณ EMA นะครับ EMA ตอนนี้ก็ยังอยู่ปิดอยู่เหนือระหว่าง EMA 100 กับ EMA 50 นะครับแล้วก็ดูจาก EMA 14 กับ 25 ตรงนี้ต้องมีแรงบายชัดเจนนะครับยังไม่เสียโมเมนตัมนะครับแต่ว่า คือมันอยู่ใกล้แนวต้านด้วยนะครับผมไม่ต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าอเมริกาเนี่ยจะเล่น sell ลงมาเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ยเล่น sell ลงมาประมาณแบบ 13,000 จุดนะครับของ Exness นะฮะตอนนี้ถ้าลงมา 13,000 เท่ากันก็จะมาหยุดอยู่ที่ประมาณ EMA 50 พอดี ตรงนี้นะครับก็ต้องดูว่าจบแท่งเนี่ยสามารถปิดได้ต่ำกว่าเขียวแท่งนี้หรือเปล่านะครับถ้าปิดต่ำได้ก็อาจจะขึ้นมาทดสอบที่ 1787 นะครับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมมาดูที่ H1 นะครับซึ่ง H1 ตอนนี้ก็กลับตัวใกล้จะเข้าสู่ในจุดของ เส้นศูนย์แล้วนะครับใกล้เส้นศูนย์มากแล้ว นะครับโอ้มีการดีดตัวมาจากแนว รับตรงนี้นะครับแนวรับตรงนี้ที่มาถึงเมื่อวานนี้แล้วมีการดีดกลับตรงนี้ไหมฮะสร้างแนวรับไว้นะครับแต่ถ้าจบเป็นลักษณะนี้ก็คือจบรอบ พักตัวของ H4 นะครับก็อาจจะมีการ ต้องดูก่อนว่าอ๋อตัวนี้เนี่ยทำพินขึ้นไปก็จริงแต่ถ้า MACD มันไม่สามารถที่จะ ทำจุดกลับตัวตรงนี้ได้นะครับอาจจะมีการขึ้นไปเพื่อทดสอบแนวต้านที่ทะลุลงมาก็คือประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผม ประมาณนี้ นะครับ1786นะครับ1786แล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับฉะนั้นรอดูที่จังหวะ1786หรือใครจะบายเนี่ยก็ให้มาบายใกล้ๆกับ1782นะครับแต่ว่า จังหวะนี้คือจาก EMA ตรงนี้เนี่ย ตรง50เนี่ยเสียทรงนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ยังทำ องศาค่อนข้าง ดีอยู่นะครับยังไม่เสียทรงครับคือถ้าเสียทรงจริงมันจะมาเข้ามาเบียดในเรื่องของ EMA 50 ตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงได้แต่ว่าในส่วนของ EMA 14 เนี่ยย้อยขึ้นย้อยลงอย่างเงี้ยผมมองว่ามันจะเป็นการไซด์เวย์อยู่ในกรอบประมาณนี้นักสักระยะหนึ่งเพื่อปรับในเรื่องของ EMA นะครับถ้าเกิดว่ามันสุดของ time frame day ที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยสักระยะหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็จะไซด์เวย์ ไปลักษณะนี้นะครับเพื่อรอให้พวก EMA 14 อะไรพวกนี้ทำการปรับตัวเป็นขาขึ้นให้ชัดเจนก่อนนะครับ หรือรอดูข่าวครับวันนี้รู้สึกว่าจะมีข่าวประมาณทุ่มครึ่งแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งอีกทีหนึ่งเป็นข่าวน้ำมันด้วยนะครับอาจจะมีแรงส่งให้มีการเปลี่ยนทิศทางว่าตอนนี้ เมื่อวานเนี่ยจบในโดจิแดงเนี่ยเป็นการเลือกทางว่าจะเอาไงกันแน่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะลงมาทดสอบแนวรับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จบประมาณนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คอยติดตามดูนะครับว่าตลาดอเมริกาจะเป็นยังไงนะครับ Time Frame Day ยังสนับสนุนขา buy อยู่นะครับ ยังสนับสนุนขา buy อยู่ นะครับเพราะพักตัว ครับแต่ว่าก็อยู่ใต้ EMA ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมว่า น่าจะเป็นเรื่องของการ ออกแนว sideway นะครับใน Time Frame Day นะครับนี่ H4 สนับสนุนขา buy อยู่นะครับ เพราะยังอยู่EMA เนี่ยวิ่งชันขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าจบปิดแท่งต่ำลงมาตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับตัว ลงมาพักได้เพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างสูง นะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 สิงหานะครับ ตอนนี้ 18 7 วันละ นะครับอาจจะมีการกลับตัว ตอนนี้ก็ทำท่าลักษณะเหมือน head and shoulder นะครับอาจจะลงมาถึงตำแหน่งที่ 1758 ได้นะครับ ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ภายในอาทิตย์นี้ก็ดูนะครับดู แต่จากคาดการณ์แล้ว ทรงนี้ไม่น่าจะทะลุผ่าน 94 ไปได้นะครับเนี่ยตรงนี้ทำ head and shoulder แล้วนะครับ ลงมาอยู่ที่ test ที่ neckline นะครับของ H1 แล้วนะครับ เราต้องดูว่าดอกนี้เนี่ยจะเป็นยังไง คือ sideway MACD ของ H1 เนี่ยมันออกอาการ sideway เลียบเส้นศูนย์อย่างนี้ฮะ แต่เส้นสัญญาณค่อนข้างชัดขึ้นจากเส้นศูนย์นิดนึงนะฮะก็ คือพูดง่ายๆว่ายัง sideway แบบ up up อยู่นะฮะเน้นที่แรง buy เพราะว่า ยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 100 แล้วก็ 50 นะครับ ตัดขึ้นมาแล้วเนี่ย50 100เริ่ม100เริ่มตัด 200 ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ทางขา buy ชัดเจนแต่ว่าติดที่แนวต้านนี้ นะครับผมซึ่งเป็นแนวต้านที่ของ day ด้วยไง เส้น 50 ของ day ด้วยนะครับ ไม่ผ่านสักที นะครับ ตอนนี้ก็ทำให้กราฟมีอาการแบบเสียทรงนิดหน่อยครับผม โอเค เราดูตลาดอเมริกาครับผมอีก 4 นาทีครับ